สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปานิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a Deck นะ ถึงคิวชาวราศีตุลนะคะนะ มาเปิดดวงชะตาการงานการเงินความรัก ให้แก่เพื่อนๆชาวราศีตุล ราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แม่หมอแบ่งตาม โหราศาสตร์ไทยนะคะนะ แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะ วันนี้แม่หมอมีภาพของนางสุรัสวดีเทพเทวี แห่งการดนตรีและการขับร้องนะ ศิลปะทุกแขนงนะคะนะ ประทานความสุขความเจริญความรุ่งเรืองให้แก่เพื่อนๆชาวราศีตุล วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ของ The Little Tarot ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆคะนะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจ ถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะ เพราะเป็นการอ่านพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะ แม่หมอขอสับอธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่เลือกเอ่อ เข้ามารับชมรับฟังนะ ชาวราศีตุล ขอดู ในเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีตุลก่อนนะ เป็นอันดับแรก และดูในเรื่องการเงินตามด้วยบทสรุปตาม topic ก็คือเรื่องความรักนะคะเพื่อนๆคะนะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายดวงชะตาชีวิตของคุณเป็นเช่นไรนะ ประจำเดือนเมษายน ผลมี สามถึงหก เดือนที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ใบแรก The Empress ตามด้วย Queen of Swords และ Five of Wands ตามด้วย Page of Pentacles ใบสุดท้าย The High Priestess แม่หมอคิดว่าสถานการณ์ การงานของชาวราศีตุลประจำเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งทุกๆด้าน เขาเรียกว่ารอบทิศ The Empress ผู้นี้คุณสามารถทำงานอะไรหรือจับงานชิ้นใดเป็นว่าไม่พลาดนะ ด้วยความสามารถของคุณนะคะ แต่ด้วยปัญหาการงานมันเกิดห้าไม้ห้าไม้เท้าเกิดขึ้น แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเอ่อมีความเข้าใจผิดนะ อยู่สภาวะที่มันเหมือนเอ่อ มีการ ใช้คำพูดที่รุนแรงนะ หรือมีการต่อสู้ฟาดฟันอันเนี้ย นะ ลักษณะของ The High Priestess การงานของเราช่วงนี้นะ หากเป็นการดีเราต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานที่มันต้องมีเรื่องความลับนะเข้ามาเกี่ยวข้อง งานที่มันเปิดเผยไม่ได้อันเนี้ยหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ ทางด้านสีเทาๆอันนี้เข้ามาเสริมในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเป็นการดีนะคะคุณจะมีรายได้ในทางนี้นะ แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ย หลังจากที่คุณเนี่ยได้ตัดสินปัญหา Queen of Swords ผู้ถือดาบขึ้นมานะคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดนะและคนเป็นคนรู้ทันทุกๆด้านนะแม้กระทั่งในเรื่องงานอันเนี้ย การที่คุณตัดสินปัญหาบางคนเนี่ยตัดจบนะอยู่สภาวะที่อยู่กับบ้านทำงานบ้านดีกว่าค่ะแม่หมอนะเราก็ดูแลบ้านดูแลครอบครัวหากมี บุตรก็ดูแลเรื่องของบุตรไปอันเนี้ยแม่หมอคิดว่าสถานการณ์นี้นะคุณมีโอกาสที่จะได้รับ การติดต่อในเรื่องงานนะคะนะอาจจะมีคนที่อายุสุอายุเขาเรียกว่าอายุมากกว่านะชายใจดีหรือหญิงใจดีอันเนี้ยเขา นำข่าวสารในเรื่องงานเนี่ยมาเสนอให้แก่คุณนะอยู่ที่คุณจะรับพิจารณาไว้ไหมนะคุณเป็นคนฉลาดและบวกกับบุคลิกดูดีมีเสน่ห์นะ ไปทำงานที่ใดก็อาจจะมี ประเภทคนที่มีเจ้าของแล้วมาติดพันก็เป็นไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะชาวราศีตุลระวังให้ดีนะคะเพื่อนๆคะนะเนื่องด้วยเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาบางครั้งเราอยู่นิ่งๆในที่ของเรานะ คนประเภทนั้นหรือสิ่งที่เราไม่ได้ให้ความสนใจเนี่ยเขาจะมาลายล้อมเราเองแม่หมอคิดว่านะคะแม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่อีกห้าใบนะดูสถานการณ์ การเงินของชาวราศีตุลเป็นเช่นไรนะคะแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีกห้าใบค่ะเพื่อนๆคะ ใบแรก ไพ่ของหกดาบ ตามด้วยไฮ ไฮโรแฟนนะคะนะ เขาเรียกว่า ตามด้วย Knight of Pentacles นะไพ่พระสังฆราชเกิดขึ้นในแม่หมอค่อนข้างที่จะนะ Queen of Pentacles ราชินีผู้ถือเหรียญ และสิบดาบเกิดขึ้นนะสภาวะการเงินแม่หมอคิดว่าสำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคุณ น่าจะมีความทุกข์ใจเจ็บปวดใจในเรื่องเงินมานะสาหัสสากรรจ์ทีเดียวแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะแต่ว่าโอกาสที่หลังจากดาวพฤหัสย้ายนะด้วยเราเป็นคนที่มี ความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมหรือคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจากสภาวะที่การเงินของมันเนี่ยติดขัดนะสภาวะที่เราต้องต่อสู้ต้องฟาดฟันต้องไฟตลอดกว่าจะได้เงินมานะอันนี้แม่หมอคิดว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะชาวราศีตุลการเงินของคุณจะดีขึ้นหรือคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่นะเล็งเห็นความสัมพันธ์นะหรือคุณนำผลงานไปเสนอหรือเดิน statement ไปขอ เงินกู้จากสินเชื่อธนาคาร อันเนี้ยแม่หมอคิดว่าชาวราศีตุลจะได้นะคะนะ ในช่วงที่สภาวะเงินของเราเนี่ยมันขัดสนหรือเจ็บปวดใจนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แต่สถานการณ์ในด้านความเป็นอยู่ปัจจุบันนะ สถานการณ์เชื้อไข้ เรียกว่านะโควิด อันนี้แม่หมอต้องบอกว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆนะ สถานการณ์นี้และในอนาคตนะ การเงินของคุณจะดีมากๆ คุณจะอยู่นิ่งๆในที่ของคุณ เงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาเองนะ คุณจะเป็นดังราชินีผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์นะ แต่มีคนมาหยิบยื่นสิ่งของมาหยิบยิบเงินให้แก่คุณ คุณจะได้รับสิทธิ์นั้นนะคะเพื่อนๆคะนะ แม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่อีกห้าใบในเรื่องความรักนะคะนะ topic สุดท้ายในเรื่องความรัก Knight of Pentacles ไพ่ของเก้าเหรียญนะ ความรักของคุณแม่หมอคิดว่า คุณมีเงินนะ แต่ว่าความสุขของครอบครัวน่าจะไม่สมบูรณ์อันนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าสถานการณ์ไพ่ของ อ่ะแปดไม้เท้า ตามด้วย แปดเหรียญ และ ห้าถ้วย และ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า แม่หมอคิดว่าสำหรับสถานการณ์ชาวราศีตุลในเรื่องของความรักนะ คุณยังลืมรักเก่าไม่ได้ อันเนี้ยแม่หมอคิดว่าสถานการณ์ชาวราศีตุลที่มีปัญหากับคนรักนะ คุณยังไว้อาลัยอาวรณ์ เขาเรียกว่าคุณยังสวมชุดสีดำ ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่นะ ถ้าเหมือนชายในภาพนี้ คุณยังนั่ง หรือนอนคุมขมับอยู่เนี่ย มันเครียดนะ มองดูถ้วยที่มันล้มลงนะ นึกถึงสถานการณ์สิ่งที่คุณได้กระทำ ไม่น่าทำเลวร้ายกับเขาขนาดนั้น หรือว่าไม่น่าพูดคำที่ไม่ดีนะ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องตัดจบหรือเลิกลากันไป สถานการณ์นี้นะ แถมคุณยังถูกบล็อกการติดต่อสื่อสาร ถูกปิดกั้นใจอีกนะ อันนี้แม่หมอคิดว่าพลังงานบางครั้งอาจจะสลับข้างกันก็ได้นะ เป็นฝ่ายเราเองก็ได้นะคะเพื่อนๆคะ ในเรื่องของความรักนะ แต่ว่าโอกาสภายในข้างหน้าเนี้ย คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือมีข่าวสารแน่นอนจากคนคนนี้นะ คนที่เรารักกรณีที่มีปัญหานะคะนะ เขาจะมาติดต่อสื่อสารกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมานำความมั่นคงนะ ในเรื่องการเงินนะ หรือว่าในเรื่องสิ่งของนะ มาเสนอให้แก่คุณแม่หมอคิดว่าคนคนนี้เขาอยู่สภาวะที่เหมือน เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็มีรายได้มากพอสมควร สามารถดูแลและพึ่งตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีครอบครัวเขาก็อยู่ได้นะ เพราะสภาวะคนที่มันมีความสุขในเรื่องเงิน แต่เรื่องของครอบครัวเนี่ยมันขาดการเติมเต็มนะ แล้วด้วยที่บางคนก็ยังอาลัยอาวรณ์ในความรักเก่าๆนะ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย ประจำเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป คุณมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ และจะมาอย่างรวดเร็วกระทันหัน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว คนคนนี้หากเป็นท่านชายก็ผอมสูงผิวขาวนะ หากเป็นท่านหญิงก็หุ่นดีเพรียวบางนะคะเพื่อนๆคะนะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองการ์ดชาวราศีตุลแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจในทุกสถานการณ์นะ ในเรื่องการงานการเงินความรักนะ สมหวังความรักมีความสุขทั้งเงินและการงานนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆนะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ